หนึ่งนะครับว่ามีการรวมกลุ่มกันนะครับ อันนี้พอมาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบนะครับ ก็พบนะครับรถจักรยานยนต์จำนวน 16 คันนะครับ ได้กระทำความผิดนะครับฐานตามคำสั่งคสช.นะครับ 46/2558 นะครับ ข้อ 1 วงเล็บ 1 นะครับ รวมกลุ่มหรือมั่วสุมหรือจัดให้มีการรวมกลุ่มหรือมั่วสุมในลักษณะ หรือโดยพฤติการน่าจะเป็นนำไปสู่การแข่งรถ จักรยานยนต์ในทางอันเป็นความผิด และต้องรับโทษตามกฎหมายว่าด้วยจราจรทางบกนะครับ ซึ่งมีอำนาจตรวจยึดได้ 7 วันนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็ให้ ทุกคนนะครับนำเอกสารนะครับ มาที่สภ.นะครับ ถ้า ซึ่งเป็นเอกสารประจำรถนะครับ ถ้าใครไม่ใช่เจ้าของรถก็ ให้มอบอำนาจมาจากเจ้าของรถผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ ส่วนท่อที่ดังนะครับ ใครถูกตรวจสอบว่า เปลี่ยนแปลงดัดแปลงสภาพรถนะครับ ท่อดังนะครับ ให้นำท่อเดิมนะครับ มาเปลี่ยนด้วยนะครับใคร วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่มีการรับเอกสารที่จะนำรถสามารถนำรถคืนได้นะครับ มี
สำเนาทะเบียนรถนะครับ ถ้ามาไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เจ้าของรถให้มอบอำนาจมาก็ได้นะครับ ถ้าเขาไม่สะดวกมาให้มอบอำนาจพร้อมบัตร
เที่ยวเพิ่งกลับหรือยังไงครับ จอดพักรอกลับ
ให้พี่นักข่าวเหรอครับเนี่ย
ครับผม อะไรอย่างนี้จะกลับกันยังไงครับเนี่ย
ก็ใช่ไงพี่
มี RS
ไหวเหรอ ได้